เวลาพักกับเพื่อนๆ 休息時間 อยากให้เพื่อนๆเห็นอีกแง่มุมหนึ่งเวลาทำงาน <laughs> มาเด้อ แกงเขียวหวาน 一齊食嘢朋友，咖喱。
Passengers are reminded not to leave your belongings unattended. Any baggage found
กาเล่ไหมซีน
Please report
ขนมจีน
unattended baggage
ขนมจีนราด
airport staff for security.
แกงเมื่อวาน
Thank you.
เพื่อนๆดูอาหารด้วย หงกาเล่
谢谢合作。
อร่อยแซ่บ 好味啊！แกงเมื่อวานนะเพื่อนๆ ใส่เนื้อด้วย ใส่ตีนไก่ด้วย ใส่มะระด้วย แล้วก็ใส่ฟักด้วย ใส่มะเขือด้วย ชีวิตแฮปปี้ก็อย่างนี้นะเพื่อนๆ อีกแง่มุมหนึ่งเนาะ อร่อยเพื่อนๆ ใส่เบิดเลย อร่อยมากเลย 好食，好多香料。ของไทย ของไทยนี่สุดยอดอยู่ <laughs> มันเครื่องห้องเหมาห้องหลิว ตัวฮะ งอเทา
มัน咩羊肉啊？
唔係唔係牛肉同埋雞腳。
牛肉雞腳啲全部
หมูทำ แกงกาเล่係啊，整咖喱啊嘛。 Thailand 咖喱 係啊 หมู่เพิ่นถามว่าใส่อีหยังแหน่ ว่าใส่เครื่องหอมๆหลาย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด 香料 มะเขือ แซ่บมาก อร่อยเพื่อนๆ มันหอม มาเด้อ มาเด้อ กินด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ นะ
深圳嗰個幾快？
深圳？
係啊，我講站咗下晝啊。
邊個嘛？
你睇唔到嘅。
邊個睇啊？
因為嗰個望去咪深圳咯。
哇！點知哦？
แซ่บ
你咪
อร่อย ของไทยนี่เครื่องเยอะเพื่อนๆ แซ่บอีหลี Yummy, yummy. เครื่องแน่นเลย
本來撞錯，
เวลาพักชั่วโมงหนึ่งเพื่อนๆ กะชั่วโมงกว่าๆ น่ะ พัก 6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง แต่เข้ามาก่อนนะ หัวหน้าเพิ่นใจดี ถ้าจะให้อยู่กับหัวหน้าเก่าว่าจะออกแล้ว พอดีผู้จัดการให้มาอยู่กับหัวหน้าเนี่ย เพิ่นให้มาอยู่กับหัวหน้า เพิ่นใจดีนะ อร่อย แซ่บมาก ค่ะ
桂花燉花香
牛同雞唔夾嘅喎，
繁花靚。
係咁啊！
仲話好味啊！
คนหนาคนถามว่าแสบบ่แสบ
我都聽都知啦。
โหเสกก็ค่ะ
東風
自己煮嘅咪正好食嗬。
自己煮肯定話
嗯，
超好味啦，
正常啊嘛。
正常㗎啦。
咩事
自己煮自己好食啊！冇可能話唔好食，好多香料啊！泰國啲嘢好多香料。
佢哋要送你食飯咩啊？
係啊，好多香料、香茅、香檸檬葉，哎。
你好食哦！檸檬葉放去咧，佢個開胃啊，壓嗰啲。
泰國咧一定要好多香料㗎，泰國煮餸好多香料。
嗯。
邊個國家都多香料，都唔係咧都食飯。
เส้นมันอร่อยจ้ะเพื่อนๆ เส้นเวียดนาม เส้นเล็ก
元朗34.3度喎。元朗啊，
係
元港居嚟喎。
你又走過嚟呢度？
係啊，而家過咗嚟呢邊噶啦，
係啊。
唔使去商場噶啦。
哦。
係啊，唔點啊？你哋咧？
我哋兩邊走咯，都係。
師姐你好，師姐食咗飯未啊？
都係兩邊走。
啱啱食咗，嗰邊又要商場唔嘅又要去。
หัวหน้า เพิ่นใจดี
拜啦。
หัวหน้า
係好，拜拜。
即係兩邊走，兩邊走仲較辛苦。
แซ่บทุกอย่างมันไม่มีเสียงมันไม่อร่อยจ้ะเพื่อนๆ
點講啊？
ต้องกินให้มีเสียง
唔係，我諗住嚟教育下，陳
滿足緊難，滿足緊難呢樣嘢。
頭先
คนที่นี่กินเขามีเสียงมารยาทดีมันถึงแสบ
呢個請啲
啊，邊個？你哋傾住啊！我聽日我休息啊。
聽日我都係休息啊。
你休息得啦。啊，邊個啊？阿毛個個嚟啊！我有同你我。
哇！
啲人話佢
你大個啊，知唔知？夠薑啊！薑啊！真係。
我話真姐拖個都唔來嘅喎，你叫我講我聽下個出聲嗰度，多你嗰度啊！我話你咁樣咁樣做，你大個先知啊？
เวลานี่หิวอีหยังก็แซ่บเบิดอะไรก็อร่อยหิว
我邊個打過邊個？我休息就係幾把事。
你俾下面人哋啊！
係啊。
你咩名啫？我講俾你聽，佢點樣針對我嘅啦？坐喺中場嗰度做。
โทษนะคะเพื่อนๆ
嘛，我做超做中間
<laughs> งว่า sorry
超咗16分，即係6點16分先上去食啊。
กินตีนมันถึงเสีย
1分鐘落床，佢即刻打電話俾經理，呢條線就咁聽嚟，講嘅，就咁針對我。
入邊
單嘢都係攞翻上去講㗎啦。
依家以前你都係針對我嘅啦，仲有邊個針對啊？我都係這樣嘅，我都咁對。
食苦不怕你啊！貪橋開心，做乜啲嘢我咩的哦，唉。
ชีวิตต้องสู้
自家兩個按呢，兩個按咯按咯，個公司攤可能掹人水咯。
สี
用自己抹乾淨佢。
สีโซ都有。
揾自己嚟抹，唔係一陣間整嗰個咩嗰時唔得。嘢整美粉嗰度。
唔係係人工裝飾飾嗰度啊。